ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับต้นเสียบข้างต้นนี้นะครับ ก็คือต้นที่ผมได้ทำคลิปเสียบข้างนะครับ จากคลิปแรกมาจนถึงคลิปรวมนะครับ ที่เป็นคลิปเดียวจบนะครับ ก็ตอนนี้อัปเดตนะครับ ต้นก็ เชื่อมต่อกันดีนะครับ ก็เลยทำการตัดต้นตอเดิมออกแล้วนะครับ หลังจากที่เราตัดต้นตอเดิมนะครับ เราก็จะมาใช้ไม้ วางประคองแบบนี้นะครับ เนี่ยวิธีการมัดนะครับ ให้มัดเป็น เป็นเลขแปดนะครับ ก็คือ วนต้นรอบหนึ่งแล้วก็วนไม้อีกรอบหนึ่งแล้วค่อยมัดนะครับ เพื่อให้เชือกนะครับ รองระหว่างต้นกับไม้นะครับ ไม่ให้สีกันนะครับ แต่ว่าส่วนตรงนี้นะครับ มันห่างกันแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมัดเป็นเลขแปดนะครับ ทีนี้ส่วนของข้างบนนะครับ อันนี้ก็ ใช้วิธีการประคองนะครับ เพื่อป้องกันการฉีกไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ แผลที่เราเสียบข้างนะครับ ยังไม่เชื่อมต่อกันดีนะครับ ยังไม่ติดกันสนิทแน่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ทำการตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจึงใช้ไม้เพื่อเป็นตัวประคองนะครับ จากเมื่อก่อนนะครับ เราใช้ตัวต้นเดิมเป็นตัวประคองนะครับ เราก็ ทำการ ตัดต้นออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรา มัดด้านล่างเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการประคองต้นนะครับ ประคองต้นเสร็จแล้วก็ไปประคองส่วนยอดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไม้ของเราเนี่ย เป็นตัวช่วยนะครับ ไม่ให้ เมื่อมีลมแรงเนี่ยไม่ให้มันเอียงแล้วก็ ฉีกจากตรงรอยแผลได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ต้นที่เราเสียบติดก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตอนนี้ตัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วทีนี้ ตัวต้นเองเกือบจะเป็นต้นเดียวกันแล้วนะครับ ไม้นี่นะครับ เราก็จะมัดไว้ก่อนจนกว่า ตัวต้นจะปิดกันสนิทนะครับ แล้วทีนี้เราค่อยเอาออกนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับ ตัวต้นนี้ก็ เกือบจะเชื่อมต่อกันสนิทดีแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ตอเดิมที่เราตัดออกนะครับ แล้วก็ต้นตอใหม่นะครับ ที่เราเอามาเสียบจากต้นตอเดิมนะครับ ก็คือยอดใหม่ที่เราเปลี่ยนเนี่ย ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ กิ่งก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่นะ นี่ใกล้เคียงกับแขนผมแล้วนะครับ ผม ก็อันนี้นะครับ เราก็ทำการลิด กิ่งของต้นเดิมออกให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้กลายเป็น ต้นทุเรียนบ้านกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แต่งกิ่งต้นนี้นะครับ ให้อยู่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือใช้ไม้ไผ่ประคองนะครับ กันเวลาลมแรงนะครับ ผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็เกือบสนิทกันดีแล้วนะครับ นี่ต้นตอเดิมที่เราตัดออกนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับ นี่นะ แล้วตัวต้นเองนะครับ เห็นไหม จากที่ว่าเมื่อก่อนมัน มันก็เอียงนะครับ มันก็ค่อยๆปรับให้ตรงขึ้นนะครับ แล้วทางนี้ก็ค่อยๆปิดเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ พอตัวต้นปลดไอ้นี่ทิ้งนะครับ ปลดไอ้ตอเดิมทิ้งเนี่ย มันก็จะค่อยๆหุ้ม มันก็ยังมีเป็นรอยบุ๋มอยู่ แต่มันจะค่อยๆหุ้มเปลือกก็ค่อยๆหุ้ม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 มานะครับ แล้วตัวนี้ก็จะหลุดไปก็จะกลายเป็นเนื้อ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะบุ๋มๆหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เกือบจะไว้ใจได้แล้วเราก็เหลือแค่ เดี๋ยวสัก ระยะหนึ่งเราก็จะเอาไม้ไผ่ออกได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตสั้นๆนะครับ ในวันแต่งกิ่งนะครับ เราตอนนี้เราก็ แต่งกิ่งรอบสวนทุกต้นนะครับ ก็ก็ค่อยๆแต่งกันไปนะครับ ก็เลยมาถึงต้นที่เราเสียบข้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นเล็กกันอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมเสียบไว้นะครับผม พอเราตัดนะครับนี่นะครับอ่าพอรอยทาบที่เราติดนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ เราปล่อยต้นตอเดิมไว้ คลอต้นขึ้นไปนะครับ ทีนี้พอเราตัดออกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับต้นเล็กนะครับ เพราะว่าผมเสียบบางต้นไม่เหมือนกันนะครับ บางต้นนะครับ ใช้อายุสองปีไปแล้วสามปีไปแล้วนะครับ ถึงจะเสียบนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนมันตกนะครับ ทีนี้เราหาจังหวะเสียบไม่ได้ แล้วก็ที่เราเสียบไปแล้วมันไม่ติดนะครับ เพราะว่าน้ำเข้านะครับ ก็เลยได้เสียบติดทีหลังนะครับ มันก็จะช้าหน่อยแต่ต้นนี้นะครับ ก็เสียบติดเร็วนะครับ นี่ก็คือรอยมัดนะครับ ที่เรามัดไว้นะครับ ต้นก็จะโตเร็วมากนะครับ เรามัดไว้แค่ไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะเป็นรอยอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ใช้วิธีการมาแกะแล้วก็ย้ายที่มัดใหม่นะครับ เดี๋ยวต้นเขาก็จะ กลับสู่สภาพเดิมเองนะครับ อันนี้นะครับเรายังต้องประคองไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อกันดีแล้วก็ต้นตอเดิมนี้นะครับ หลุดออกไปนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ เสียบติดแล้วตัดต้นตอเดิมทิ้งเลยนะครับ อันนี้ก็ สุดแล้วแต่วิธีนะครับ แต่ว่าผมใช้วิธีนี้นะมันค่อนข้างที่จะบริหารจัดการน้อยกว่านะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ไม้ไผ่มาแบบนี้นะพอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยไม้ไผ่ก็จะผุนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนไม้ที่ใช้ประคองใหม่นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆบางคนนะครับ ที่ว่าเขา เสียบติดแล้วเนี่ย แล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ประคองนะครับ เขาบอกว่าปล่อยเป็นถ้าสมมุติว่าลมไม่แรงเหมือนในพื้นที่ของผมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ในพื้นที่ของผมเนี่ย เมื่อถึงเวลาลมจริงๆนะครับ ลมแรงมากนะครับ แรงขนาดที่ว่าเราตั้งบันไดไว้นะครับ บันไดนี่มันเป็นพื้นที่ราบเนี่ย บันไดล้มเลยนะครับ ทีนี้เราเลยจำเป็นต้องประคองไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเซฟต้นของเรานะครับ แล้วก็เราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียบใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อว่าให้ต้นของเราเนี่ยได้แข็งแรงโตเร็วนะครับ ได้ทันต้นอื่นนะครับ เพราะว่าต้นอื่นในสวนเรานะครับ ต้นที่โต พร้อมให้ลูกแล้วเราก็ทำการเตรียมไว้ลูกแล้วนะครับสำหรับปีนี้ในแปลงนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะครับที่เราได้มาดูต้นนี้นะครับ โอเคนะครับผมขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ